เอาคอยรักเจ้าคนเดียว ตัวพี่รักน้องคนเดียวนะแม่สีเขียวยอดกวายไปไหนพี่ขอไปด้วยแม่เจ้าจันกันวานเพ็ญแม่เจ้าจันจงเห็นหัวใจขาดขาดไตมอยเมื่อยตัวตำต้อยขาดไตนอนได้ละคอยจมจันขาดขาดไตนอนได้ละคอยจมจัน พี่คือเราไปภูไปผาพี่คือเราไปภูไปผาโอ้ได้ยินสังกามันว่าวอนโอของอาจะทอนอาวอนขนำนาพี่เทนแต่เจ้าเอ้ยเคเทนแต่นาเมื่อยมาพอเลวจะเอาไหมนอเศร้าหมอลำโอจะเอาไหมนอเศร้าหมอลำ สมมัมละถนัดนักหนาสมมัมละถนัดนักหนาขยับเข้ามาชนวนนงพิจาขยายเป็นวงตะจุนประสงค์น้องยายสะดุงหนักหนาไอ้ตามตราเขาเตยบำคอยจะไม่ให้ช้ำจะว่าคอยทำนะจะทำเบาๆจะว่าคอยทำนะจะทำเบาๆคอยเมานะจ้าคนดีคอยเมานะจ้าคนดีก็ทำสองเที่ยวน้องเสถลา ไม่ใช่คนเก่งมันยาไม่ใช่คนเก่งมันยาน้องเศรษฐลาจะคอยรับเป่าระจารับน้องและทำมาเบา สองเรา มาบำละบ่ลองมาต่ำมาบำอีกหน่อยยิ้มวันว่าเขาเด้อแม่มักดอยต้นคอยนาสีคอยต่ำขอสุนจักเข้าไปขอต่ำสักครั้งขอต่ำทั้งละบทางข้างเย่ก่อนปีทงดีก็จะบ่ให้จำยามบัมสีคอยต่ำบัมนามาไหลนวลไหนหน้าโอ้ยหันขึ้นมาต่ำไม่โอ้ยหันไว้ไว้ยักต่ำทายยักต่ำทาย